ช่วง Happy Money Time
หัวข้อวันนี้นะคะให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม น่าสนใจมากและหลีเชื่อว่าทุกท่านควรจะทำนะคะ นั่นคือหัวข้อเรียกว่าการออมเพื่อการเกษียณอายุ วันนี้ค่ะผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำตอบกับเราเพราะว่ามีเทคนิคใหม่ๆมีวิธีการใหม่ๆนะคะ นั่นก็คือท่านเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดคุณสอนชัยสุเนตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
พี่ขาช่วยบอกเราเลยค่ะ ฟังมาเยอะมากเลยออมเพื่อเกษียณฟังแล้วรู้สึกว่า มันยังไกลจากฉันมากเพราะฉันยังไม่ถึงเวลานั้นมีวิธีอย่างไรบ้างคะ
มีวิธีง่ายๆนะครับ ข้อแรกก็คือ
ค่ะ
ออมก่อนได้เปรียบนะครับก็คือออมก่อนรวยกว่านะครับ
อืม ค่ะ
ข้อที่2ก็คือควรจะมีวินัยในการออมก็คือต้องออมอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ข้อที่3ก็คือเมื่อออมแล้วก็จะต้องบริหารเงินออมของท่านให้เติบโตนะครับ
อืม อืมค่ะ
เราก็ต้องมีการเก็บก่อนนะครับถึงที่เหลือถึงเอาไปใช้ เมื่อเก็บแล้วก็ต้องแบ่งบางส่วนมาลงทุนนะครับเมื่อลงทุนแล้วก็ต้องได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินเฟ้อนะครับถ้าออมเดือนละ 2,000 เกษียณ
อืม ค่ะ อ่า อืม
60 ก็จะมีอายุการออมอีก 30 ปีนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ถ้าคิดเป็นเงินต้นง่ายๆก็ประมาณ 700,000 กว่าบาท
700,000 กว่าบาท
แต่เนื่องจากการออมเนี่ยก็ต้องมีการลงทุนก็ต้องมีผลตอบแทนเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าผลตอบแทนประมาณ 5% ต่อปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เงินต้นของเราก็จะโตขึ้นมาประมาณเกือบ 3 ล้านบาท
โอ้โห
นะครับ
น่าสนใจนะคะอ้าวแต่จะเก็บออมยังไงเพราะขี้เกียจโทรศัพท์ไปนู่นไปนี่เวลาน้อยทำยังไงวิธีการเครื่องไม้เครื่องมือของทาง SCB ที่จะช่วยเราทำไงบ้างคะ
ครับ วันนี้ง่ายที่สุดเลยนะครับ เราก็มีแอปพลิเคชันง่ายๆผ่านมือถือนะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า iRetire นะครับ SCB iRetire
อืม ค่ะค่ะ
นะครับ ในนั้นเองเนี่ยก็เพียงแค่กรอกอายุของเราปัจจุบันว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
มีรายได้เท่าไหร่นะครับรายจ่ายที่จำเป็นเท่าไหร่
ค่ะ อืมอืม
เครื่องก็จะช่วยคำนวณให้ว่าแล้วเราเกษียณอายุนะครับ เราจะมีเงินเก็บเป็นเงินก้อนนั้นนะก้อนใหญ่ขนาดไหนนะครับ
อืม
แล้วเงินก้อนนั้นจะใช้เพียงพอต่อการเกษียณหรือไม่นะครับ
อ๋อโอเค ค่ะ
ถ้าไม่เพียงพอเราจะต้องปรับแผนอย่างไรบ้าง
อืมอืมอืม
นะครับเครื่องก็จะช่วยบอกให้อย่างง่ายๆครับ
ค่ะ ทุกแผนทุกเป้าหมายชีวิตคิดด้วยกองทุนรวมวันจันทร์เริ่มเลยเพราะท่านบอกว่าออมก่อน
รวยกว่าครับ
ออมก่อนรวยกว่านะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสอนชัยมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
Happy Life กับคุณ